ที่ถืออยู่คือ Quartz จาก ประเทศลาว ดินแดนภูเขาควายนะครับ
อาญา
หืม ขนลุกตั้งแต่หัวจรดเท้าใครใครใช้ควอตแล้วไม่รู้สึกอะไรลองควอตจากแหล่งแหล่งตรงนี้ดู
ในร้านจอจอมมันก็จะ ใจเนาะ บ่ถอดใจไว้มันก็จะเริ่มเสียแต่แต่นี่ค่ะจะเริ่ม
มันพลังดีจริงๆ มันก็สมกับที่ ชื่อเสียงของภูเขาควายนั่นแหละจริงๆไม่รู้เขาจะมาจากภูเขาควายจริงๆหรือเปล่าเพียงแต่ว่ามันอยู่มันอยู่ในบนเทือกเขาใกล้เคียงกัน
มันสิโมง
ติดกันเทือกเขาติดกันว่างั้นเถอะก็ถือว่าอยู่ใน area ภูเขาควายเหมือนกับเขาเรียกว่าหิมาลายาควอตทั้งหลายมาจากภูเขาหิมาลัยจริงๆภูเขาหิมาลัยมันก็ต้องกว้างใหญ่ไพศาลใช่ไหมล่ะจะมาจากตรงไหนเขาได้อินเดียก็ได้ปากีสถานก็ได้ที่อยู่ภาคเหนือตรงนั้นก็ได้เหมือนกันอันนี้คล้ายๆกัน แต่พลังมันก็
เลยสามารถ
ส่งถึงกันนะ กระทั่งอยู่ในร้านผมเนี่ย พลังหินร้านผมเนี่ยยัง connect อยู่กับบราซิลเลยนะ
คุณกุศลินรับเท่าไหร่ล่ะ
จริงๆ เวลาเราทำสมาธิเป็นหินจากภูเขาควาย แล้วมีความพิเศษตรงที่ว่าหนึ่ง มี bangle สองมี key มีสาม channeling channeling คือมันจะมีด้านใดด้านหนึ่งที่เป็นเจ็ดเจ็ดเหลี่ยมหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดเหลี่ยมอยู่ด้านหนึ่งอย่างด้านนี้มันเจ็ดเหลี่ยมด้านเล็กๆเนี่ย
รับค่ะ
แล้วก็ความใสก็ส่วนบนนี่คือใสเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วมีรุ้งแวววาวมากถ้าเกิดดูฝั่งนี้นะจะมีรุ้งเยอะมาก
รับค่ะ
แล้วก็ เอ่อ มี channeling ว่าไปแล้วมี key key คือมีรูปสามเหลี่ยมหัวลง อยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่ง
แรงจริงผมลองนั่ง
คุณหมอต้องบอกแรงจริง ผมลองนั่งสมาธิตากระตุกแสงประกายเลยครับ ผมก็ใช้เป็นเป็นหินโปรดในการนั่งสมาธิผมทุกวันเดี๋ยวนี้ก็หินจากภูเขาควายเหมือนกัน แล้วรู้สึกก็ดีมาก ชิ้นต่อไปมีอีกแล้วเอาว่าจะไม่โฆษณาภูเขาควายคุณยาก็ยื่นมาให้เอามาก็มา
เป็นหัวลุกแรงเลยมาก
โอ้ยจะสวยมากชิ้นนี้แบบ หลงรักเลยอ่ะ สวยจริงๆคุณกุศลินจะเปลี่ยนก็ได้นะเพราะว่า เราหยิบมาทีละชิ้นเราก็ไม่รู้ว่าจะโดนใจชิ้นไหนเนาะแต่ว่าถ้าโดนใจชิ้นไหนแล้วก็ก็ชิ้นนั้นแหละ คือรูปทรงองค์เอวใช่หมดเลยอ่ะ สำหรับผมนะผมชอบคนหน้าตาประมาณเนี้ย <laughs> แล้ว เป็น channeling เหมือนกันแต่ว่ามีมี portal ด้วยมีรุ้งเหมือนกันอีก
นี่เท่าไหร่
มี เอ่ออะไรนะเฮออะไรวะ
หนึ่งสี่หก
เฮมาไตอ๋อ
หนึ่งสี่หกสาม
ติดติดติดสีดำเฮมาไตแรงๆช่วยระบบเลือดภูมิคุ้มกันด้วยมันไม่ใช่ว่าพูดมากหรืออะไรหรอกนะ บางทีเราจับหินแล้วเขาดีท็อกอะไรบางอย่างในร่างกายเราจุดที่ติดขัดจักระที่ติดขัดเดี๋ยวฟังก่อน
โอเคคุณจุ๋มแต่ราคาใส่ของเราเนี่ย
จะได้ไปใช้ถูก Trans Channeling คือ มีด้านที่เป็นเจ็ด เจ็ดเหลี่ยมอยู่ตั้งสามด้านเพราะว่าไอ้แค่ด้านเดียวเนี่ย ในร้อยชิ้นเนี่ยหาได้ก็สิบชิ้นก็เก่งแล้วที่มีเจ็ดเหลี่ยมนะแต่ว่าบางบางชิ้นก็จะมีเจ็ดเหลี่ยมอยู่สองด้าน คือเจ็ดเหลี่ยมด้านเดียวเนี่ย ในความเชื่อของเราผู้ที่ใช้พลังงานจากคริสตัลทั้งหลายเขาจะเชื่อว่า
ไปตามอาจารย์เลยแต่ผู้เป็นจุ๋ม
เวลาทำสมาธิเนี่ย มันจะ channel พลังจากเครื่องเบื้องบนลงมาแล้วเราจะช่วยมันจะช่วยให้เรารับ
อาจารย์ติดตามเลย
รับพลังไอ้รับรับการสื่อสารได้ได้ได้ดีขึ้นได้ชัดเจนขึ้น ประมาณนั้นถ้ามันมีเจ็ดเหลี่ยมสองด้านมันจะช่วยให้เราส่งกระแสจิตของเราขึ้นไปสื่อสารกับเบื้องบนทั้งรับทั้งส่งได้แต่ถ้ามันมีสามด้านแบบที่แท่งเนี้ยคือหายากมากๆก็จะทำให้แบบ มันไม่ใช่แค่การรับรับและส่งได้เท่านั้น มันมีข้อความหนึ่งในในหนังสือเล่ม น่าจะเป็นเล่มจูดี้ฮอลเดี๋ยวเดี๋ยวโชว์หนังสือก่อนไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าเวอร์ชันนี้หรือเปล่าจูดี้ฮอลมีหลายเวอร์ชันมีหนึ่ง Crystal Bible หนึ่งสองสาม มันบอกว่า มันจะพาเราเข้าสู่ภูมิปัญญาสูงสุดของมนุษยชาติที่เราจะสามารถเข้าถึงได้ แปลว่าอย่าง คือมันมีภูมิปัญญาสูงสุดของมนุษยชาติที่ที่ ที่ถูกบันทึกไว้ในสนามพลังงานของจิตมวลรวมของมนุษยชาติอยู่แล้วก็เราจะ connect เข้าไปสู่สนามพลังงานตรงนั้นหมายความว่า สนามพลังงานตรงนั้นน่ะครูบาอาจารย์ที่บรรลุแล้วอะไรแล้วท่านก็ว่าไม่ไม่ไม่เอาความรู้ไปไหนหรอกท่านก็ เอาไว้ทิ้งไว้ให้โลกนั่นแหละเราก็จะ connect เข้าไปตรงนั้นแล้วก็สามารถที่จะเข้าถึงได้ สูงสุดของตรงนั้นนะครับ ก็แปลว่าประมาณว่ามันจะช่วย ให้เราตื่นรู้อย่างแท้จริงระดับสูงสุดเท่าที่เราจะไปถึงได้ น่าสนใจมากแล้วไม่ต้องถามนะใครที่ดูใครที่ดูไลฟ์สดอยู่ตรงเนี้ยไม่ต้องมาถามหาอีกนะหนูหนูเอาด้วยเอาด้วยมันไม่ใช่จะมีง่ายๆแล้วเขาเราหยิบมาก็คือด้วยความบังเอิญ คือทั้งสองคนก็เห็นตรงกันว่าเฮ้ยหยิบมาพลังงานมันวาบขึ้นมาแล้วคุณจุ๋มจิ๋มก็นั่งรออยู่จะเอาอีกแท่งหนึ่ง เราก็เลยบังเอิญหยิบมาให้คุณแล้วมันก็ได้แท่งนี้ก็ยินดีด้วยเป็นหนึ่งใน ไม่กี่คนที่ได้ไอ้สามสามเหลี่ยมสามด้านที่เป็นเจ็ดเหลี่ยมแบบนี้นะครับโอเค รักเขาให้มากๆใช้ให้เขาให้ดีปลายก็ perfect ด้วยชิ้นนี้ หาไม่ได้ง่ายหาไม่ได้ง่ายอิจฉาไม่อยากจะปล่อยเลย <laughs> ของเราเองก็ยังไม่ถึงขนาดนี้เลยนะที่เราใช้อยู่ทุกวันแต่พลังนั้นก็จิ๊ดจ๊าดแล้ว อ๋ออันนี้ด้วย อู้อันนี้ขนลุกเหมือนกัน ใครเนาะใครอยากได้จากภูเขาควายบ้างอ้าวสรุปว่าผมไปนั่งขายภูเขาควายเหรอเนี่ย
ขายขายสักหน่อย
มาโฆษณาเฉยๆนะเมื่อกี้เพราะว่าบางทีอ่ะ ถ้าหินมันออกมาแล้วเอามาโชว์หน้าจอมันถึงจะเรียกเจ้าของมันถ้าพูดในดอกเฉยๆเนี่ยมันก็ยังไม่พลังมันยังไม่มาเจ้าของมันก็ดั้งทับมือเซ้ยอยู่ทับมือเกาตูดเล่นอยู่เงี้ย
เขาจะเปิดมือเขาแล้วเขาไม่ให้นั่งทับมือ
ไม่ <laughs> ไม่ไม่เอาขึ้นมากด F สักทีเพราะว่า
ไม่ให้นั่งทับมือ
ต้องเห็นของจริงแล้ว
เขาจะไปแล้วนะ
เห็นก็ถึงจะเรียกเจ้าของมาที่ว่าอ้าวชิ้นนี้ก็ไม่ไม่อุจจาระเหร่เลยนะไม่ไม่ขี้เหร่เลยนะดีมาก เดี๋ยวอ่านให้ฟัง channeling มี portal นี่ edge ด้วย edge ก็คือ มันจะมีรอยสักๆคล้ายๆกับใครมาแกะสลักอยู่ตรงนี้นิดนึง ก็คือเหมือนกับใครมาแกะสลักอักขระอะไรไว้ส่งสารความลับอะไรมาให้ฉันไหมเนี่ยอะไรประมาณนั้น channeling ก็คือด้านที่ใหญ่เนี่ยมันจะมีเจ็ดเจ็ดเหลี่ยมอยู่ตรงเนี้ย หนึ่งด้านเอาไว้รับสารจากเบื้องบนเวลาเบื้องบนอยากจะสื่อสารอะไรกับเราเราจะได้ชัดเจนมากขึ้นเอาไปกำใส่มือนั่งสมาธิแล้วมันมีความใสเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์มีรุ้งไหมจ๊ะ ไม่มีหรอก มันไม่มีความแตกความร้าวก็รุ้งก็อาจจะไม่มีเนาะแต่ว่ามันมีอะไรนะ มี portal เดี๋ยวต้องถอดแว่นดู portal ก่อน portal คือ รูปสี่เหลี่ยมผืนเปียกปูนที่อยู่ระหว่าง ช่องนี่เห็นไหมมี portal อยู่ อยู่หนึ่งสองอัน ตรงนี้เล็กๆมองไม่เห็นหรอก จอมันไม่ค่อย ไม่ค่อยโฟกัส ใช่ละ เห็นไหม ต้องเอียงไปเอียงมาจะมีเล็กๆอยู่ตรงเนี้ย ตรงนี้หนึ่งอัน แล้วก็อีกด้านนี้มีหนึ่งอันสองอัน portal นี่จะออกแนวเพื่อเห็นว่าเออเห็นแล้วแล้วเพื่อช่วย ให้เราทำสมาธิ กำหนดจิตย้อนดูก่อนย้อนย้อนหรือไปข้างหน้าวะ ถ้าเอียงขวานี่คือย้อนอดีตชาติ เอออันนี้มี portal ทั้งทั้งย้อนทั้งทั้งไปข้างหน้า ไปอนาคตและอดีตไอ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 เล็กๆน้อยๆเนี่ยเอียงขวาคือย้อนอดีต อันอันเล็กใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนิดนึงเนี่ย ไปไปอนาคตก็คือเราสามารถใช้แท่งเนี้ยทั้งในการบำบัดระลึกชาติบำบัดจิตระลึกชาติหรือไปดูเหตุการณ์ในอนาคต เอ่อก็ไม่เชิง คือสรุปว่าเรื่องของอนาคตนั่นแหละ ไม่ว่าจะไม่ว่าจะเป็นภพชาติหน้าหรือการเวลาข้างหน้าปีหน้าอะไรก็ตามแต่ที่เราอยากจะรู้ให้อยากจะพยากรณ์อยากจะให้เขาบอกเป็นลางๆเราเราให้เราหน่อย แต่อย่าไปหวังว่า หินจะบอกทุกสิ่งทุกอย่างให้เราในอนาคตนะมันเป็นไปไม่ได้แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยก็ไม่สามารถบอกได้ไม่ใช่เขาไม่รู้นะ เขารู้แต่ว่าการเวลามันไม่ได้เป็นเส้นตรงอ่ะเดี๋ยวนะ เหนื่อยแล้ว พอรู้ว่า ไปแตะเรื่องไหนเข้าแล้วมันจะต้องอธิบายขยายความเนี่ย ความรู้สึกอยากพูดมันก็จะมีมาทันทีแล้วมันก็จะรู้สึกว่าเออเหนื่อยแน่ๆกูก็เลยจะหายใจก่อน อีกแล้วเหรอ เรื่องมันยาวเอาเล่าให้นิดนึงนะเพื่อเป็นสีสัน